เสียงอะไรอ่ะ เร็ว
ตกที่นอนอีกแล้วเหรอ
โอ้โห เร็วตกอะไรทุกวี่ทุกวันเนี่ย
ก็ริวนอนดิ้นนะ
โอ้ทำไงดีอะพี่เกด
เอ้า พี่เกดเพิ่งซื้อ Lunio มาใหม่รอแป๊บ นี่ Lunio U Cuddle
โอ้ยใหญ่จังเลยพี่เกด
ใช่สูงจะเท่าพี่เกดแล้ว
ยังไงอะ
ก็เนี่ยไม่ว่าริวจะพลิกซ้ายพลิกขวา อยากได้พนักหลัง หรือว่าอยากได้ที่รองแขนเวลาเล่นมือถือก็ทำได้สะดวกมาก
มันสบายมากเลยพี่เกด
เป็นไงล่ะชอบมา
ดีสุดๆเลย
งั้นพี่เกดขอลองด้วยดิ
ฮะ
ขอคนละแขน มันมีตั้งสองอันน่ะแบ่งกันนอนนอนดีกว่าขอพี่
แล้วพี่นอนที่ไหนอะงั้นก็นอนด้วยเลยขอฟรี
พี่ ขอเฟียม เอ้าเร็ว
อย่าเพิ่งตกเตียง
พี่เร็วตกเตียงทำไมพี่ซื้อให้ใหม่แล้วกลับมา
ตกกลางเลย
โอเค ลงตัว ขอพี่ขอพี่